โอเค สวัสดี user ท่านวันนี้มาเล่นมันสนุกนะฮะก็วันนี้ขออ่าจะพูดเลยเดียคือแบบวันนี้ขอพักเลยนิดหน่อยนะก็คือเมื่อวานก็พูดไปแล้วนอนห้าชั่วโมงวันนี้เลยแบบขอพักหนึ่งก็แบบอันนี้ก็เป็นแบบพักแบบหนึ่งสำหรับผมเลยกันก็ขอบคุณน้องที่แนะนำเรื่องแบบอันนี้ให้ผมมาเล่นๆเฉยๆนะก็ก็ถือว่าเป็นอันนี้คือถ้าวันไหนผมลงคลิปพวกของสวนสนุกเงี้ยแบบพักนะฮะคือวันนั้นจะขอพักนะฮะไม่ใช่อะไรนะโอเคตัดไปเนาะก็อันนี้ก็ของสวนสนุกนะครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะ Welcome to FunLand นะครับผม รู้จักกันดีเป็นแบบกว้างมากนะครับผมเนี่ย แบบกว้าง แบบกว้างมากคือคนสร้างเขาขยันแต่ส่วนใหญ่ก็เล่นชิงช้าเล่นอะไรนะอ่า อะไรวะรถรถรถเหาะใช่ไหม โอเคก็อันนี้ ที เอ็น ที ที่ไอ เอ ที เอ็ม สิ ที เอ็ม เอ๊ะ วัดอ๋อโห โอเคครับเอ้า เอ้าไปทำของเขาพัง เจริญ ครับ <laughs> ครับผมก็แป๊บนะขออนุญาตแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วก็ เอาหน้าเสกนี้มาใส่ตัวครับแล้วก็มาที่ของเขาครับผมแล้วก็หาพวกกระดาษมาหนึ่งอันนะครับผมกระดาษหนึ่งอันก็ได้เลยหกสิบสี่อันก็ได้นะครับผมแล้วก็หาพวกโฮเดอร์นี่กดคลิกปุ๊บมาที่ หนึ่งอันก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องละโอเคเนี่ย นะฮะโอเคก็ที่ผมทำคือเดี๋ยวห้านะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะปกติร่อนปกติใช่ไหมถ้า user ก็รู้จักกันดีใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือ trick ของทางฝรั่งที่ผมไปดูมานะครับผมพุ่ง แจม <laughs> ค่าก็คือ user ให้ให้แบบครับที่ที่ user ดูกันเมื่อกี้ทั่วแบบไม่มีสีสันเลยทั้งสิ้นนะ สีสันคือ user จะเจ็บประมาณสี่หลอดหรือสามหลอดนะครับผมก็เดี๋ยวนะฮะ น้ำน่า <laughs> ลอยน้ำได้ด้วยบอกก่อน นี่นี่นี่ <laughs> ลอยแน่โอ้โหสุดยอดก็คือวันนี้ขอพักไงก็แบบขอเฮฮาอะไรนิดหน่อยนะฮะก็ จะบ้าบ้าบ้าบอกก็คลิปนี้แหละ <laughs> จะบ้าบอกก็คลิปนี้แหละนะฮะก็ เสกมาเลยนะครับผมก็อันนี้เปิดวิธีงานใช่ไหม งานสตาร์ท อ๋อ โอเค อ๋อ โอเคครับผมก็เริ่มที่ไม่มีอะไรทั้งสิ้นใช่ไหม นี่อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค นี่ก็ teleport ใช่ไหมก็คือเรา warp อย่างนี้ได้เลยนี่ โอเค อ๋อ warp อย่างนี้ได้เลย ก็คือประมาณว่าอันนี้คือจุดที่เรามาจากตรง หน้าอ๋อ จัดไปจัดไปกลับได้ไหม ไม่ใช่นี้ อ่าอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้จุดด้วยคืออะไร อ๋อ โอเคใช่ไหมโอเค <laughs> เราพับไปมานะฮะโอเค วันนี้น่าจะแบบไม่มีอะไรมากเลยนะฮะผมมาหาที่เล่นกัน คือวันนี้ขอขอพักเลยอะนะฮะมาเล่นอย่างงี้นะฮะ เจ๋งจัดนะฮะคนสร้างแบบผมผมขอยอมนะยอมรับมากว่า ขยันสร้างถ้าแบบพวกสวนสนุกแล้วพวกที่เป็นพวกตึกอพาร์ตเมนต์อะ user เคยเห็นใช่ป่ะ และอย่างหนึ่งคือ คือคนพวกนั้นคือไม่รู้สร้างกันกี่คนด้วยไงแล้วอันนี้ไม่รู้ว่าสร้างกันกี่คนด้วยนะฮะ แล้วถ้าเล่นในชีวิตจริงนี่สงสัยแถวๆไอ้พวกรถไฟเหาะพวกนี้ก็ หนึ่งเสียวแน่นอนสอง บางคนถึงกับอ้วกตอนลง <laughs> นะฮะ โอเคครับผมจัดไปนะขอพักหน่อยขอพักหน่อยวันนี้ นะฮะ อาครัวนี้ขอผ่านเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเออก็มาบอกไอ้ spoil นะฮะก็พรุ่งนี้จะลง map ที่คุณดูกันเมื่อวานนะฮะก็คือไป search ไป search มามีมีมี map ที่สี่ครับมี map ที่สี่ครับ จริงมี map ที่สี่คิดว่ามีแค่ไม่มีแค่แค่ไม่กี่ด่านนะผม นี่ไหนวะเนี่ย อ๋อ สนุกไหมสนุกไหมครับเล่นหน่อย ไปแล้วก็ นะมีน้ำด้วย เจ๋ง จัดไปนะ คือขอ เอฟ ห้า เถอะนะฮะก็ เรื่อง parkour เรื่อง dropper เรื่อง survival อ่ะง่ายๆ แล้วก็มี user อ่าก็พูดชื่อกันน้องตาล Channel ใช่ไหมที่แบบ ส่ง map ให้ขอขออภัยอันนี้พี่ขอพูดเลยเพิ่งเพิ่งมาดูนะฮะเพิ่งมาดูคอมเมนต์นะฮะ ก็เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอัดให้ทีหลังนะครับผมก็ ถ้า map map ของเวอร์ชันเก่าเดี๋ยวผมจะหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะฮะก็เพื่อนกล้องนี่แหละที่จะชวนมาเล่นหรือน้องของก็น้องของกล้องนะผมก็ก็ชื่อน้องบอสอะถ้าที่น้องที่น้องๆเคยเล่นเคยเห็นที่ผมเคยเล่น cast ครั้งหนึ่งอะน้องบอสนั่นแหละที่ผมยังมีพูด กอไก่กอสะอูนั่นแหละนะฮะ แย่ๆนะฮะช่วงนั้นนะ <laughs> โอเคแบบนี้ map พักครับผมอ๋อ map พักครับ map พักงานครับผม map พักงานมาเล่นหน่อย <laughs> มันเทียบต่างจังหวัดไม่ใช่แล้ว FunLand ก็นี่น่าโอเคอ๋อทางนี้ก็ได้เหรอ ทางเดียวกันหรือเปล่า ทางเดียวกันหรือเปล่า อ๋อคนละอัน เจ๋ง <laughs> เจ๋งเจ้าว้าว จัดไป you know อ่าโอเค แค่นี้แหละใช่ไหม แค่นี้ใช่ไหม โอเค จัดไป ฟึบแล้วก็ลงมาจอดที่ข้างบนเหมือนเดิมนั่นแหละวัด อ๋อวนไปมา Hello my friend Keeper นะฮะ แบบนี้ก็อาจจะพูดแบบมีสาระกับไม่มีสาระนะครับผม <laughs> ก็คือแบบก็ก็ user ท่านไหนอยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็ บอกได้นะครับผมโอเค ไอ้ถ้า map ยากเกินก็ คือเล่นครั้งเดียวแหละ <laughs> ก็ไม่ได้ไม่น่าเล่นจะเล่นต่อนะครับผมมันต้องมีแบบอ๋อนี่ชิงช้าสวรรค์ใช่ปะ สวรรค์มาก แดงเหลืองแดงเหลืองพอนะครับผม แค่นี้ What อ๋อ อ๋อชิงช้าสวรรค์นี่นะ หมุนไม่ได้ เดี๋ยวใช้คำสั่งนี่ก็ไม่เอานะ <laughs> คือมันมีคำสั่งของคอมมานด์ไงคือแบบ ให้ชิงช้าหมุนได้นะแต่ คน เดินไปไม่ได้นะผม ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิ่งที่ชอบมาวางไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ เล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นก็คือ มีอันนี้ทำไมเราไม่ก๊อปปี้ <laughs> นะฮะเล่นแล้ว เนี่ย เล่นดีไหมเนี่ยเฮ้ยเล่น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  <laughs> มามามาเล่นหน่อยมาเล่นเก้า พุ่งหน่อย พุ่งได้แบบว่า <laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ หน้าสูงเว้ย จัดไป what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือจะทำให้เราตกจากตรงนั้นใช่ไหม ไปไปไป let's go let's go let's go สวยนะแบบอะคนสร้างมีปลาวาฬข้างหลังด้วยครับผม จัดไปวู้ฮู้ ช้า slow motion มากนะฮะ วันนี้ขอพักนะครับผมวันนี้ก็ลงขอลงพวก สนุกก็ ก็น้องตาลก็บอกเคยบอกนะผมว่า พี่ก็คือเขาให้ผมเล่นใช่ป่ะแต่ พออีกทีเขาไม่ให้ผมเล่น <laughs> ผมขอเล่นแล้วกัน <laughs> ก็คือก็ขอบคุณน้องด้วยกันว่าก็คือถือว่าให้ map นี้เป็น map ที่พี่พักพักเลยกันพักพักการเล่น parkour หรือ dropper พวกเนี้ยเก็บปวดหัวไม่เอา <laughs> ก็คือก็วันนี้ก็ ก็หา map เล่นๆอยู่ไงว่าแต่ไม่เจอไงก็เลยแบบ อ่ะน้องเคยรีวิวสวนสนุกใช่ป่ะก็เอามิ AMUSEMENT PARK ใช่ป่ะที่ผมพูดประโยคนั้นฮะก็ จัดไปแล้วหน่อยขอบ้าบอหน่อยวันหนึ่ง <laughs> ขอเข้าบ้าบอหน่อยวันหนึ่ง มีพูดอย่างนี้ด้วยนะฮัลโหลแชร์นี่ก็เล็กๆน้อยๆอ่ะเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยทุกอย่างต้องเล่นทุกอันเล่นทุกอันไป let's go <laughs> เล่นขอบ้าๆมาเลย วันนี้ขอพักไงคือแบบเล่นพวกนั้นแบบตายได้ตายแล้วตายอีกอะนะฮะก็ขอพักในงานแบบนี้ ผมจัดไปจบ <laughs> เจริญพรมาก บ๊ายบายก็โอเคต่อไปก็อันนี้ จัดไปแล้วให้หมด แล้วให้หมดวันนี้วันพัก <laughs> วันพักเดี๋ยววันวันที่เก้า ผมก็เปิดเทอมแล้วไงวันที่สิบเก้าสิบอ่ะเก้าสิบมกราผมก็เปิดเทอมมหาลัยแล้วไงก็ มามาพักหน่อยพักหน่อย slow อีกแล้ว slow อีกแล้ว no <laughs> ไป โอเค ก็คือแบบวันนี้แบบอาจจะพูดแบบเออยังไงอะก็ไม่รู้สิ <laughs> ถ้าถ้าผมก็คิดอยู่ว่าเอาอะไร map อะไรพักดีคือแบบ parkour ก็ไม่ค่อยพักแต่เซิร์ฟเวอร์ก็มามานู่นนี่น่าสร้างบ้านแล้วก็พูดพูดไปมาใช่ป่ะ อ่ะ น้องเคยพูดว่าเล่นฟัดให้เล่นสวนสนุกให้ดูหน่อยจัดไป นะฮะก็ map พักเจอแล้ว map พักเนี่ยถ้าวันไหนผมลงคลิปนี้นะฮะก็วันนั้นจะขอพักทันทีนะครับผม ของ่ายๆดื้อๆกับ user เลยนะผมโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ จัดไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมจัดไป แล้ว what เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น โอ้จะก๊อปทำไมเยอะแยะเรามีตั้งหลายคัน ไปเลย เย่ โอ้โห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  วับวับไปมาโอ้โหโอ้กระดูกโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะกลับทำไม ไปไปดิเออไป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 เออ อ๋อคือผีใช่ไหม คือ ไฟห่อผีใช่ไหม ทุบไป ไปสิไปสิครับ ไปสิครับไป <laughs> เจริญมากอะดู แล้วก็ล่วงแล้วขึ้นโอ้โหกระดูก น่า ก็ยังยังเล่นได้นะนะจริงๆความครัวหรืออะไรที่เราวันนี้ขอไม่เดทแล้วกันนะฮะ จัดไปเนาะ <laughs> จิโน่ด้วย โอเคอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ creeper โอ้โหตกใจเลย ก็กดปุ่มทีนึงกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่มโอเคไป จัดไป เยี่ยมมืดแล้วมืดมืดมืดมาก นี่คนตายใช่ไหม <laughs> สุดยอด โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรมั้ง เฮ้ย ขยันสร้างนะคือแบบมันซับซ้อนมากอะ จริงๆซับซ้อนมากนี่ๆดูดิซับซ้อนมากซับซ้อนมาก โอ้กล่อง กล่องตกใจทำไมกล่องก็กล่องข้างนอก <laughs> โอเคจบแล้วนะฮะโอเคแล้วก็ส่วนน้ำใช่ไหมเนี่ยอันนี้ บินไปดูเล่นๆหน่อยนะฮะ อ้าวเพิ่งเล่นอ๋ออันนี้น่าสนุก อ่าไม่ต้องเดินด้วยวิ่งเอาบินเอา ทางเข้าอยู่ไส <laughs> ทางเข้าอยู่ใส เฮ้ยมีลงน้ำด้วยเฮ้ยสนุกแน่อันนี้ สนุกหรือเปล่ายังไม่เคยเล่นเลยมาทางเข้าอยู่นี่โอเค ไปเนาะอันนี้แมปพักครับแมปพักมาพักเที่ยวมาพักเที่ยว ไปสิ ไปสิทางทางใช่ไหมโอเค ได้ได้มันมาสองปิดเลยลบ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  โอเค let's go ไปแมปพักมากเลยวันนี้ยาวๆฮะ วันนี้อาจจะไม่พูดอะไรเลยมากมายนะครับผมก็ขอเล่นๆพักๆวันนี้คือพักยังอัดเกมนะฮะ <laughs> คิดดูก็คือพักกันตายของ Minecraft ไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะฮะ โอ้โหตก นั่นน่ะ เพิ่งรู้โอเค ไม่เร็วเลยตรงนี้ เฮ้ยไม่มี redstone torch เลยเหรอเอออย่างนี้สิจัดไป เยี่ยม เอาลงน้ำอืมขยันสร้างไปอีกนะฮะ ขยันสร้างไปอีกนะขยันสร้างไปอีก น่าลงไปอีกอ่า โอ้โหขยันสร้างจริงบอกก่อนนะฮะแบบนี้โอเคจัดไปวันนี้ที่จริงคุณก้องเราก็จะมาเล่นด้วยนะแต่ประเด็นคือหายหัวไปไหนไม่รู้ หายหัวไปไหนไม่รู้เลยหายหัวด้วยโอ้โหสุดยอด แล้วก็แป๊บๆขอขอบินดูเถอะผมว่าไม่ไม่ต้องเล่นกันแหละนะนี่เดี๋ยวขอบินดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวก็น่าจะอัดแบบนี้แล้วเดี๋ยวให้ user มาเล่นเองดีกว่าเนาะมันจะสนุกกว่านี้เนาะ เข้ามาดู what โอ้ โห โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้โห คือ คือ <laughs> สุดยอด นอเรานี่ตัวตลกนะแล้วก็ ขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อยอ้าวปึ๊บ เป็นอันนี้น่าสนุกกว่าอีก ซุปเปอร์เพียงบนได้นะสูงขนาดไหนดู ได้ตลอดอ่ะ คือผมไม่ต้องกดอะไรเลยแล้วหยุดก็หยุดแบบอย่างนี้ก็ได้ นี่คืออะไร ฮะ โอ้โห สร้างมาคือ จัดไป อ่ะกดครั้งหนึ่งแล้ววุ่นมาเลยเราลงตรงนี้สิ โอ้ยแล้วก็พุ่งขึ้นไป <laughs> เราพุ่งได้นะครับผมแล้วก็ stop เจ๋ง เจ๋งจริงเจ๋งจริง และประเด็นคือ ถ้าเล่นหลายคนแล้วอีกคนหนึ่งไม่ได้เป็น Creative Mode สงสัยผมต้องให้ปีกนี้แล้วก็บินขึ้นไปมั้ง หรือว่าถ้าเป็นเล่นเวอร์ชันเก่านี้บินไม่ได้เลยนะโอเคจำแค่นี้นะฮะแล้วก็ เฮ้ย มอ สนุกแน่นอนอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าอันนี้คือที่ของทางฝรั่งไงก็เอามาเล่นได้นะผมอ่าแจ๋งครับผมขอบินดูเลยนะฮะ จัดไป แจ่มโอ้ นี่ต้อง love อินดี้นะผม love ต้องมีคนสวีทกันแถวๆนี้ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่แล้ว นะเล่นๆนะฮะเล่นๆขำๆนะไม่ใช่ใจจริงจังนะเล่นๆ <laughs> โอเคครับผม นะมีหนอนด้วยเหรอหนอนอะไรหัวใจ <laughs> เจริญ หมาเหรอ โอเคอันนี้หมาจริงอันนี้พูดจริงแล้วก็บินเล่นหน่อยฮะสโลว์หน่อยปุ้มไม่ได้มาได้ มาอย่าทุบตาเขาไม่เอา <laughs> ที่จะทุบใจใจคือใจกดแล้วไงจะคลิกอย่างเงี้ย ไม่เอานะฮะ ไม่เอา คือบินแบบนี้แบบ นี่อะไรเนี่ยโตขึ้นนะ อ๋อ โอเค คือแมปกว้างจริงแมปกว้างจริงคือของเล่น มากอะเดี๋ยว อันนี้ผมไม่ไม่ได้กด W อะไรเลยนะ คลิกขวาอย่างเดียว คือก็อันนี้ก็แบบเป็นเหมือนตัวช่วยอะคือถือผู้นานหนึ่งอันใช่ไหมแล้วก็มีปีก ก็ปล่อยปล่อยให้มันบินไปเล่นๆนะเนี่ย เนี่ย กดคลิกขวาบินเอา ไอ้แล้วก็ บินขึ้นก็ได้ด้วยนะ เนี่ยบินได้ไหนไหนไหนเห็นปะแล้วก็เข้าแล้วขึ้น <laughs> นี่ก็ไปแบงค์บนหน่อยแบงค์บนหน่อยแล้วก็ อืมมีตรงกลางให้ขึ้นไหม ไม่ได้ก็เป็นวงกลมแบบนี้เหรอโอเค อะไรมันเนี่ยอ๋อที่เรายังไม่เล่นนี่อันนี้ อือหือใครจะบ้าในชีวิตจริงมีไหมที่จะทำอย่างเงี้ย ป่านนี้นี่ล่วงไปข้างล่างแล้วมัน <laughs> อะไรอะไรวะแบบอะไรโครงสร้างไม่ดีพอต้องมีแบบอย่างเงี้ย <laughs> โครงสร้างไม่ดีพอนะผมเนี่ย น่าหมายความว่าอย่างเงี้ยแหละไม่ได้สมจริงอะไรมากนะผม <laughs> ยังไงได้ตามจินตนาการเรานะผมอันนี้ก็ อ่าเรียกว่าอะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะ <laughs> อันนี้เรียกว่าอะไรนะ ประภาคารเออ เจ๋งจัดจัดจริงครับผม โอเค โอเคก็ซียูทุกท่านคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยในที่นี้ด้วยผมก็มาเล่นกันได้นะผม FunLand ก็ลองมาเล่นๆอ่ะคือแบบสวยจริงก็คือก็ขยันสร้างนะคนสร้างอ่ะบอกเลยทุกด่านอ่ะโอเคก็ขอบคุณที่มารับชมครับวันนี้ก็ขอพักนะฮะก็อาจจะเอาโหลดแบบนี้ไปเล่นเลยฮะ <laughs> นะครับผมแนะนำเลยเพราะไม่ได้ปวดหัวแน่นอนไม่เหมือนพาครัวหรือดับเปอร์นะ <laughs> คือไม่ตายแน่นอน <laughs> นะฮะโอเคเจอกันเจอกันคลิปหน้าผมสามสองหนึ่งวู้ฮู้